ที่สนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับนายสุรพล วานิชสนีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรได้เปิดงานตลาดนัดยกระดับการเรียนรู้สู่อาเซียนโดยมีนายสุนทร รัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและนายปรีชา ฤกษ์หร่ายสิบเอกณรงค์ อยู่ปานรองนายกอบจ.นายอนงฉิมพุทธที่ปรึกษาอบจ.และก็สมาชิกสภาอบจ.นายจำรักกันเพชรท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชรตลาดนัดยกระดับการเรียนรู้สู่อาเซียนเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมอาทิเช่นการจัดนิทรรศการการประกวดสัมมนาต่อยอดครูสอนดีและผู้บริหารสถานศึกษาในหัวข้อการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้สู่สากลการประกวดดนตรีสากลเยาวชนคนเก่งการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดและก็ศิลปะแม่ไม้มวยไทยคงไว้ซึ่งความเป็นไทยโดยจะได้ชมศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยจากนักมวยเยาวชนท้องถิ่นแต่ละแห่งของพื้นที่พร้อมกับแก้วพงประยูรนักชกเหรียญเงินโอลิมปิกและรณกิจบุญตรีนักชกเหรียญทองซีเกมที่จะได้มาถ่ายทอดทักษะการเข้าสู่นักชกทีมชาติให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้รับรู้และก็เป็นบันไดในการก้าวเดินต่อไปครับอย่างไรก็ตามนะครับเด็กและก็เยาวชนไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตทางการศึกษาและปัญหาบ้านเมืองนะครับการบริหารจัดการสังคมชุมชนในท้องถิ่นเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมยังคงต้องอาศัยความร่วมมือและการบูรณาการเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้เกิดความเข้มแข็งตามมาในวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 มีนาคม 2557 นี้นะครับจึงขอเชิญชมและก็ร่วมเป็นกำลังใจร่วมคิดและก็ร่วมเป็นพลังงานตลาดนัดยกระดับการศึกษาสู่อาเซียนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เพราะการศึกษาเป็นกระบวนการสร้างการเรียนรู้ที่สร้างโอกาสสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเมื่อประชาชนมีความรู้ความสามารถก็ย่อมเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศชาติไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทุกด้านโดยเฉพาะการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพ.ศ. 2558 ที่จะถึงนี้ครับ
เดี๋ยวอีก2 ปีแก้บนกันใหม่ ไอตอนอยากเป็นนายกที่แก้บนลิเกพอได้แล้วลิเกเด็กมาเล่น
อะไรครับบ้านเดียวกัน
ตีตั๋วเด็ก